สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สามก๊กฉบับเร่งรัดของเราก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 13/4 แล้ว ตอนนี้มีชื่อว่าตอนศึกเซ็กเพ็ก หรือศึกผาแดง เป็นศึกแรกที่ทั้งสามก๊ก คือวุยก๊กของโจโฉ ง่อก๊กของซุนกวน และจ๊กก๊กของเล่าปี่ เข้ารบกันพร้อมทั้งหมดสามก๊กครบถ้วน ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการคานอำนาจ คือก๊กเล็กสองก๊ก ร่วมสู้กับก๊กใหญ่ เพื่อการดำรงอยู่ให้ได้ ผลการร่วมรบจะเป็นอย่างไร ก๊กเล็กจะสู้ได้หรือไม่ ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ เมื่อขงเบ้งยืมลูกเกาทันจากโจโฉ มาได้ถึง 10,000 ดอกให้จิวยี่แล้ว อาวุธยาวที่เหมาะสำหรับการยุทธนาวีมีพร้อมแล้ว จิวยี่จึงสั่งให้โลซกเชิญขงเบ้งมาร่วมวางแผนการต่อสู้กับโจโฉ ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า หลักการยุทธศาสตร์ที่จะใช้ในการรบนั้นคือยุทธศาสตร์อะไร เมื่อขงเบ้งมาถึงขงเบ้ง จึงชวนจิวยี่ว่าเรานั้นต่างคนต่างคิด แล้วเราลองลงมือเขียนลงบนฝ่ามือ แล้วเอาออกมาดูพร้อมกันสิว่าจะคิดเหมือนหรือต่างกันอย่างไร จิวยี่เห็นดีด้วย จึงเขียนลงบนฝ่ามือของแต่ละคน แล้วก็เปิดแบออกดูพร้อมกัน ก็เป็นตัวอักษรคำว่าไฟ ทั้งสองคนหัวเราะพร้อมกันด้วยความดีใจ ก็เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันว่าใช้ไฟ ในการวางแผนสู้ศึก กองทัพโจโฉครั้งนี้ ฝ่ายโจโฉนั้นคิดแค้นใจจิวยี่เป็นอย่างมาก จึงอุบายส่งไส้ศึกไปอยู่กับจิวยี่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ได้ใช้ให้ชัวตงกับชัวโฮ ญาติของชัวมอที่ถูกประหารชีวิตไป ให้ไปขอสวามิภักดิ์อยู่กับจิวยี่ ด้วยจะอ้างว่าที่เอาใจออกห่างโจโฉนั้นก็เพราะโกรธที่ฆ่าชัวมอญาติของตนเอง เมื่อจิวยี่เห็นว่าชัวตงและชัวโฮไม่มีครอบครัวมาด้วย ก็รู้ได้ทันทีว่านี่จะมาเป็นไส้ศึก จึงคิดว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อที่จะใช้ซ้อนกลคืนโจโฉ จิวยี่จึงรับมาแล้วให้ไปอยู่กับกำเหลง แม่ทัพหน้า แล้วจิวยี่ ก็คิดแผนซ้อนกลขึ้นมาทันที โดยจะใช้ให้อุยกายนายทหารผู้ใหญ่ ไปขอสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ จิวยี่จึงแซงหาเหตุและทำโทษอุยกายโดยการโบยจนสาหัส แล้วทำหนังสือแอบให้คนเอาไปส่งให้โจโฉ ขณะเดียวกัน ชัวตงและชัวโฮไส้ศึกก็คิดว่าจริง ก็แอบส่งข่าวอุยกายโดนทำโทษหนักให้โจโฉทราบเช่นกัน โจโฉเมื่อได้รับหนังสือขอสวามิภักดิ์ของอุยกายก็ดีใจ คิดว่าจริงจึงรับการสวามิภักดิ์ของอุยกาย แล้วนัดกันว่าเมื่อสบโอกาสอุยกายจะหนีเข้ามาหาโจโฉ และจะขโมยเสบียงมาด้วย โดยใส่ในเรือปักธงมังกรเขียวเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งจะนัดหมายเวลากันอีกครั้งหนึ่ง กลอุบายนี้ขงเบ้งก็รู้แจ้งในใจตลอด แต่เมื่อโลซกถามขงเบ้งว่า ทำไมท่านไม่ห้ามจิวยี่ที่สั่งลงโทษอุยกายซึ่งเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่นั้น โดยลงโทษหนัก ขงเบ้งจึงบอกว่าก็มันเป็นอุบายของจิวยี่ไม่ใช่หรือจะไปห้ามกันทำไม โลซกซึ่งนึกไม่ถึงว่านั่นเป็นอุบาย เมื่อขงเบ้งได้ไขได้บอกดังนี้จึงแจ้งในใจ แล้วก็กล่าวชมเชยขงเบ้งอีกว่า ขงเบ้งรอบรู้ทุกกำหนด แต่ว่าเมื่อจิวยี่ถามโลซกว่าขงเบ้งรู้ไหมหรือทราบไหมว่านี่เป็นอุบาย โลซกแซงตอบว่าขงเบ้งไม่ทราบว่าเป็นอุบายของจิวยี่ เมื่อจิวยี่ได้ฟังคำตอบก็ดีใจ คิดว่าครั้งนี้ขงเบ้งรู้ไม่ทันความคิดของตนเอง ฝ่ายโจโฉคิดอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของจิวยี่ รอชัวตงชัวโฮก็ยังไม่ส่งข่าวอะไรมา จึงให้เจียวก้านมาพบจิวยี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อสืบข่าวเป็นครั้งที่สอง ซึ่งมาครั้งแรกนั้นก็โดนซ้อนกลไป ต้องประหารชีวิตชัวมอกับเตียวอุ่น โจโฉก็ยังไม่หลาบจำส่งเจียวก้านมาอีกเป็นครั้งที่สอง จิวยี่จึงจับเจียวก้านไปไว้ที่วัดบนเขา ซึ่งเป็นที่อยู่ของบังทองคนของจิวยี่ เจียวก้านนั้นได้พบปะพูดคุยกับบังทองจึงรู้ว่าบังทองนี่คือฮองซู เมื่อผูกมิตรกันสนิทสนมกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองจึงชวนกัน แอบหนีไปหาโจโฉ เมื่อโจโฉรู้ว่าเป็นบังทองก็ดีใจ รับเข้ามาไว้และยกย่องในความคิด บังทองอยู่ไปจึงได้แนะนำให้โจโฉ เอาเรือมัดตรึงเข้าด้วยกันเป็นแพเดียวกัน เพื่อจะสะดวกแก่ทหารดอนของโจโฉผู้ซึ่งไม่ชำนาญการเรือ โจโฉไม่ทราบว่าเป็นแผนของจิวยี่ เมื่อพิจารณาก็เห็นดีด้วยจึงตรึงเรือเข้าด้วยกันตามคำแนะนำของบังทอง เทียหยกเมื่อเห็นดังนั้นจึงทักท้วงว่าผูกเรือติดกันเช่นนี้ไม่กลัวว่าศัตรูจะจุดไฟเผาหรือ และมันก็จะไหม้ไปทั้งหมด โจโฉจึงว่า หน้านี้มีแต่ลมว่าวและลมตะวันออกหากจิวยี่ขืนเผาเรือเราลมก็จะพัดไปทางเรือจิวยี่ และก็จะเผาเรือจิวยี่ด้วยทันที เทียหยกและคณะที่ปรึกษาก็เห็นจริงตามโจโฉ ฝ่ายจิวยี่เห็นโจโฉตรึงเรือทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วตามแผนที่ ให้บังทองไปทำการ แต่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าหน้านี้ไม่มีลมสลาตัน พัดไปในทิศนั้นมีแต่ลมว่าว ซึ่งเมื่อจุดไฟเผาทัพโจโฉแล้วลมก็จะพัดย้อนมาเผาเรือกองทัพของตนเอง ถ้าไม่มีลมสลาตันแล้วแผนการใช้ไฟเผากองทัพโจโฉก็จะไม่มีทางสำเร็จผล เมื่อคิดได้เช่นนั้นก็รู้สึกเป็นทุกข์หนักวิตกกังวลด้วยคิดไม่ออก วันหนึ่งจิวยี่ขึ้นไปบนเขาเพื่อสังเกตการทัพโจโฉ ปรากฏมีลมพัดแรงพัดธงประจำกองทัพหักสะบั้นลงมา เป็นลางร้ายลางไม่ดีจิวยี่เห็นดังนั้น ก็ตกใจหน้าซีด ด้วยความวิตกเป็นทุกข์หนักก็รากเลือดออกมา ล้มสลบลง ทหารต้องพาเข้าไปพยาบาล จึงดีขึ้นแล้วกลับเข้าค่าย ทุกคนเมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นก็วิตกว่า แม่ทัพป่วยหนัก หากโจโฉยกทัพมาก็คงจะเสียทีเป็นแน่ จึงรีบรายงานให้ซุนกวนทราบ โลซกเมื่อทราบข่าวว่าจิวยี่ป่วยหนักก็มาเยี่ยม เสร็จแล้วก็ได้นำความไปเล่าให้ขงเบ้งฟัง ขงเบ้งถามว่าพวกท่านจะทำอย่างไรกัน เมื่อแม่ทัพมาป่วยหนักเสียอย่างนี้ โลซกไม่รู้จะตอบประการใดจึงนิ่งเสีย ขงเบ้งจึงว่า อาการโรคนี้ของจิวยี่ข้าพเจ้ารู้ดี และสามารถรักษาให้หายขาดได้ที่ขงเบ้งพูดเช่นนั้นก็เพราะขงเบ้งรู้ว่าเป็นอาการวิตก ด้วยคิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ที่จะมีลมสลาตันให้พัดแรงและใช้ไฟจุดเผากองทัพเรือโจโฉตามที่คิดวางแผนการไว้ โลซกจึงชวนขงเบ้งมายังค่ายเพื่อดูอาการป่วยของจิวยี่ เมื่อพบหน้ากันขงเบ้ง จึงถามถึงอาการของโรค จิวยี่ก็บอกให้ขงเบ้งทราบ ถึงอาการโรค แต่ขงเบ้งนั้นรู้ในใจจิวยี่จึงพูดออกมาเป็นโวหารปลอบประโลมจิวยี่ว่า อันเมฆฟ้าลมฝนนั้นใครจะรู้ได้ว่าจะพัดมาหรือพัดไปเมื่อใด เมื่อจิวยี่ได้ฟังคำดังนั้นก็ทราบได้ว่าขงเบ้งรู้ถึงความในใจ รู้ถึงความวิตกของจิวยี่ เรื่องไม่มีลมสลาตัน จิวยี่จึงตกใจหน้าซีด สั่น ขงเบ้งจึงพูดต่อว่า ท่านรู้สึกกลัดกลุ้มในใจใช่หรือไม่ แถมยังมีปัญหาที่แก้ไม่ตกเข้ามาทับถมอีกหลายประการ จิวยี่ตอบว่าใช่ ขงเบ้งได้เขียนลงบนกระดาษ มีข้อความว่า เตรียมงานพร้อมสรรพ จะเผาทัพโจโฉ แต่ขาดลมสลาตัน แล้วยื่นกระดาษให้จิวยี่อ่าน และบอกว่านี่คือสมุติฐานของโรคท่าน เมื่อจิวยี่ได้อ่านแล้วก็ตะลึง คิดว่าขงเบ้งนี้เป็นผู้วิเศษแน่ จึงตอบไปว่าใช่ ขงเบ้งจึงว่าข้าพเจ้าพอจะรู้วิธีแก้ไขให้ท่านได้ จิวยี่มีอาการดีใจ ร้องเสียงดังขอให้ขงเบ้งช่วยบอกวิธีแก้ไข บอกว่าด้วยข้าพเจ้านั้นมีปัญญาน้อยนักขอให้ท่านช่วยแก้ไขให้ด้วย ขงเบ้งนั้นได้คำนวณล่วงรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะเกิดลมสลาตันณวันแรม5 ค่ำเดือน 5จึงแซงบอกจิวยี่ออกไปว่าข้าพเจ้าได้เคยเรียน เรียกลมเรียกฝนมาบ้าง ถ้าท่านจะให้ข้าพเจ้าช่วย ก็ขอให้ท่านปลูกโรงพิธีและให้คนห้อมล้อมไว้ไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะเรียกลมสลาตันมาให้ท่าน3 วัน 3 คืนจะเพียงพอหรือไม่ จิวยี่ตอบว่าขอให้ได้เพียงแต่วันเดียวข้าพเจ้าก็ทำการได้สำเร็จ จิวยี่จึงสั่งให้รีบปลูกโรงพิธีให้ขงเบ้งประกอบพิธีโดยด่วน จากนั้นจิวยี่จึงสั่งให้อุยกายจัดเตรียมเรือเสบียง20 ลำ แต่ไม่ได้ใส่เสบียงใส่เอาหญ้าแห้งฟางแห้งลงบรรทุก แล้วเอาน้ำมันปลาราดลงให้ชุ่มเป็นเชื้อเพลิง แล้วเอาดินประสิวกำมะถันโปรยลงบนหญ้าและฟางแห้งนั้น และคลุมด้วยผ้าดำราดน้ำมันปลาอีกครั้งหนึ่ง และเอาธงเขียวรูปมังกรปักไว้ที่หัวเรือเป็นสัญลักษณ์ จากนั้นก็ให้อุยกายส่งหนังสือนัดหมายที่จะส่งเสบียงและ ไปหาโจโฉ ซึ่งก็นัดวันแรม5 ค่ำที่จะมีลมสลาตันพัดมาตามที่ขงเบ้งบอก ครั้นเข้าวันแรม5 ค่ำ อากาศปลอดโปร่งตลอดวันไม่มีวี่แววจะมีลมใดๆ จิวยี่จึงพูดกับโลซกว่า เราถูกขงเบ้งหลอกเสียแล้ว มีอย่างที่ไหน ลมสลาตันจะพัดมากลางฤดูหนาวอย่างนี้ โลซกบอกว่าขงเบ้งนั้นไม่เคยหลอกเราและไม่เคยผิดคำพูด เมื่อถึงกำหนดเวลาที่ลมสลาตันจะมาตามคำนวณของขงเบ้ง ขงเบ้งจึงเริ่มพิธีโดยการจุดเครื่องบูชา และเริ่มบริกรรมคาถา ครั้นถึงเวลายามสาม เกิดเสียงลมดังอื้ออึงขึ้น จิวยี่ดีใจ ออกมาดูนอกค่าย เห็นธงปลิวสะบัดลมพัดมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จิวยี่ก็ร้องว่าลมสลาตันมาแล้ว แต่เมื่อนึกขึ้นได้ จิวยี่ก็ขนลุก เกิดความหวาดหวั่นถึงอานุภาพของขงเบ้ง นึกในใจว่าขืนปล่อยขงเบ้งไป เมืองกังตั๋งจะเป็นอันตรายแน่ จึงสั่งให้เต็งฮองและชีเซ้งนายทหารฝีมือดี คุมทหารรีบไปจับตัวขงเบ้งที่โรงพิธีฆ่าเสีย ทหารทั้งสองรีบพากำลังควบม้าตรงไปสู่โรงพิธี เมื่อไปถึงทหารที่เฝ้าอยู่ บอกว่าขงเบ้งลงไปข้างล่างแล้วได้สักพักหนึ่ง จึงรีบตามไป ชีเซ้งพบว่าขงเบ้งลงเรือหนีไปแล้ว จึงเร่งให้ทหารติดตาม เมื่อเห็นอยู่ในระยะไกล ชีเซ้งก็ร้องตะโกนบอกให้ขงเบ้งหยุดเรือคุยกันก่อน แต่ขงเบ้งนั้นไม่หยุดเรือ แต่ตะโกนบอกให้ชีเซ้งกลับไปและสั่งความไปถึงจิวยี่ว่าขงเบ้งจะกลับมาเยี่ยมใหม่ นายทหารทั้งสองเมื่อตามไม่ทัน จึงกลับไปรายงานให้จิวยี่ทราบ จิวยี่ได้ฟังก็ทอดใจ จึงว่าตราบใดที่ฆ่าขงเบ้งไม่ได้ ตราบนั้นชีวิตของข้าพเจ้าก็จะไม่มีความสุข โลซกจึงว่าให้เสร็จศึกกับโจโฉเสียก่อนเถิด จึงค่อยคิดการฆ่าขงเบ้ง เมื่อขงเบ้งหนีมาถึงค่ายเล่าปี่ที่แหกเขา จึงวางแผนการรบ สั่งให้ทหารเอกพากำลังไปประจำจุดสำคัญสำคัญ จนท้ายสุดเหลือกวนอูอยู่คนเดียว ขงเบ้งยังไม่สั่งการว่ากระไร กวนอูน้อยใจจึงพูดว่า ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่สำคัญสำคัญมาตั้งนานแล้ว ครั้งนี้จะไม่ได้ทำอะไรเช่นนั้นเลยหรือ ขงเบ้งจึงว่าเหลือจุดที่สำคัญมากที่สุดที่โจโฉจะต้องผ่าน ขงเบ้งว่าจะให้กวนอูไปดักแต่เกรงว่ากวนอูจะปล่อยโจโฉไปด้วยมีบุญคุณกัน กวนอูจึงว่าหากข้าพเจ้าปล่อยโจโฉไปก็ยินดีที่จะรับโทษตามบทพระอัยการศึก กวนอูจึงลงลายมือไว้ แล้วกวนอูย้อนถามขงเบ้งว่า หากโจโฉไม่ผ่านไปทางนั้นเล่า ขงเบ้งจึงว่าถ้าโจโฉไม่ผ่านไปทางนั้น ข้าพเจ้าก็จะขอรับโทษ โดยการลงลายมือชื่อไว้เช่นกัน แล้วขงเบ้งจึงกล่าวแก่เล่าปี่ในที่ลับว่าข้าพเจ้าได้ตรวจดวงชะตาโจโฉแล้วยังไม่ถึงคาด จึงให้กวนอูไปสกัดทางนั้น และกวนอูก็จะปล่อยโจโฉไป ก็จะเป็นการสิ้นบุญคุณกัน ไม่ต้องพะวักพะวงอีกต่อไป เมื่อได้ฤกษ์แล้วจิวยี่จึงให้อุยกายคุมเรือเสบียง20 ลำไปหาโจโฉตามนัด คืนนั้นเดือนหงายแจ่มกระจ่างลมสลาตันพัดแรง โจโฉนั่งเรือออกไปกับนายทหารเพื่อรอรับอุยกาย มีทหารรายงานว่าอุยกายคุมเรือเสบียงเข้ามาแล้ว โจโฉมองไปก็เห็นเรือมีธงเขียวรูปมังกรปักอยู่ก็ดีใจ บอกว่าฝ่ายเราโชคดีจึงได้คนสำคัญของศัตรูมาสวามิภักดิ์เมื่อเรืออุยกายเข้ามาใกล้เทียหยกจึงร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า เราเสียท่าเขาแล้ว โจโฉถามว่าอะไร ว่าถ้าเป็นเรือเสบียงจริง ด้วยมีน้ำหนักมากต้องเพียบน้ำแต่นี่ลอยฟูฟ่องมาบนผิวน้ำจึงไม่ใช่ โจโฉเห็นจึงดังนั้น จึงสั่งให้รีบกันเรือเสบียงของอุยกายเอาไว้เป็นการด่วน บุนเพ่งรีบออกเรือไปห้ามเรืออุยกาย เมื่อเข้าไปใกล้จึงถูกทหารอุยกายยิงด้วยเกาทัณฑ์ที่ไหล่ส่วนเซล้มลง และแล้วเรืออุยกายทั้ง20 ลำก็จุดไฟขึ้นพร้อมกันพุ่งเข้าหาเรือที่โจโฉนั่งมา และเรือที่มัดตรึงกันเป็นแพนั้นไว้ ไฟไหม้เรือรบของโจโฉอย่างรุนแรง โจโฉเห็นจวนตัว รีบหนีเข้าฝั่งและขึ้นบกหนีไปได้ อุยกายให้ทหารขึ้นไปบนเรือและค้นหาตัวโจโฉ เมื่อไม่พบทหารอุยกายจึงขึ้นบกแล้วบุกเข้าค่ายโจโฉจุดไฟเผา ไฟนั้นไหม้โชนเห็นแสงเพลิงแดงฉานเลยทีเดียว จิวยี่ได้นำทั้งทหารเรือและทหารบก รุกเข้าช่วยอุยกาย ทหารโจโฉนั้นเสียหาย แตกกระจัดพลัดพลายล้มตายเป็นจำนวนมาก โจโฉเมื่อขึ้นบกได้จึงควบม้าฝ่าวงล้อมหนีออกไปกับเตียวเลี้ยวและเตียวคับพร้อมทหาร500คน เมื่อหนีไปจนใกล้รุ่งไปถึงตำบลหัวหลิมเป็นทางแคบเป็นป่าลึกสองข้างทางเป็นเขาสูง โจโฉจึงแหงนหน้าขึ้นฟ้าแล้วหัวเราะด้วยเสียงอันดัง ทหารถามว่าท่านหัวเราะทำไม โจโฉตอบว่าเราหัวเราะความคิดของจิวยี่และขงเบ้ง ถ้าเอาทหารมาสกัดที่นี่เราก็จะหนีไปไหนพ้น ว่าแล้วก็มีเสียงประทัดดังขึ้นมีทหารพุ่งออกมาจากชายป่า และแล้วก็เป็นจูล่งร้องด้วยเสียงอันดังว่ากูมารอมึงนานแล้ว โจโฉให้เตียวเลี้ยวและเตียวคับ พาทหารสู้ต้านทานไว้ส่วนโจโฉนั้นรีบหนีไป เมื่อไปถึงตำบลโฮโลกก โจโฉให้ทหารหยุดหุงหาอาหาร โจโฉนั้นนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ สักพักโจโฉก็หัวเราะขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง ทหารจึงถามโจโฉอีกว่าเมื่อใกล้รุ่งท่านก็หัวเราะครั้งหนึ่ง แล้วจูล่งก็ออกมาไล่ฆ่าพวกเรา ท่านทำไมจึงหัวเราะอีก โจโฉจึงว่าข้าพเจ้าหัวเราะความคิดจิวยี่กับขงเบ้ง ถ้าเอาทหารมาสกัดที่นี่ เราจะหนีไปไหนพ้น พอพูดขาดคำเท่านั้นก็ได้ยินเสียงอื้ออึงขึ้น เตียวหุยนำทหารเข้าไล่ฆ่าฟันทหารโจโฉ ล้มตายและยอมจำนนจำนวนมาก โจโฉขึ้นม้าควบหนีต่อไป เมื่อหนีมาไกลแล้วโจโฉ เห็นทหารถูกอาวุธบาดเจ็บหลายคน ซึ่งตอนนี้เหลือทหารเพียง300คน จึงคิดจะไปทางลัดเพื่อที่จะไปได้รวดเร็วใช้เวลาน้อยกว่า จึงจะไปทางลัดที่ชื่อว่าหัวหยง เห็นมีกองไฟคุกรุ่นอยู่เป็นหย่อมๆต้นทาง หลายคนได้คัดค้านว่าน่าจะมีกองทหารซุ่มอยู่โจโฉจึงว่าขงเบ้งทำกลลวงเรา เราต้องไปทางนี้แหละจึงจะปลอดภัย เมื่อผ่านกองไฟไปไม่เห็นมีทหารศัตรู โจโฉจึงหัวเราะอีกเป็นครั้งที่สาม เสียงหัวเราะของโจโฉจบลงพลันก็มีเสียงประทัดดังสนั่นหวั่นไหว เห็นกวนอูขี่ม้าเซ็กเทา ออกมาถือง้าวยืนจังก้ากั้นทางไว้ เทียหยกกระซิบบอกโจโฉว่าทหารเราไม่มีแรงพอจะต่อสู้ด้วยแล้ว ขอให้โจโฉไปอ้อนวอนกวนอู ด้วยมีบุญคุณต่อกันมาก่อน กวนอูนั้นเป็นคนกตัญญูรู้คุณคน โจโฉ จึงขับม้าเข้าไปหากวนอูคำนับแล้วถามสารทุกข์สุขดิบกวนอู กวนอูก็คำนับแล้วบอกว่า ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งให้มาสกัดจับท่านและนำตัวไปให้ขงเบ้ง โจโฉได้เจรจาพร่ำพรรณนาถึงเรื่องเก่าครั้งเมื่ออยู่ด้วยกันกับกวนอู รวมถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมา และว่าตอนนี้ชีวิตของโจโฉอยู่ในกำมือของกวนอูแล้วจะขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิดคุยใช้เวลานานพอสมควร สุดท้ายกวนอูใจอ่อน ยอมให้โจโฉและคณะผ่านไป และคนสุดท้ายที่ผ่านหน้ากวนอูก็คือเตียวเลี้ยวเพื่อนเก่านั่นเอง กวนอูปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่ได้กล่าวคำทักทายใดๆ เมื่อโจโฉกลับไปถึงเมืองเกงจิ๋ว ก็ยกทหารที่เหลือกลับราชธานีฮูโต การรบครั้งนั้นโจโฉเสียทหารไปถึง 80 หมื่น กวนอูก็กลับไปรับโทษกับขงเบ้ง ขงเบ้งถามกวนอูว่าโจโฉมาทางนั้นหรือไม่ กวนอูตอบว่ามา และข้าพเจ้าได้เปิดทางให้โจโฉผ่านไป เล่าปี่ถามว่าท่านจับเชลยได้หรือไม่ กวนอูตอบว่าไม่ ขงเบ้งจึงว่าเช่นนั้นท่านก็ยังนึกถึงบุญคุณโจโฉอยู่ จึงต้องรับโทษประหารชีวิต เล่าปี่ได้ขอชีวิตให้กวนอู ให้ทำทันบน ให้กวนอูทำงานไถ่โทษแก้ตัวภายหลัง ขงเบ้งจึงสั่งระงับโทษประหารกวนอู ท่านผู้ฟังจะเห็นว่าศึกเซ็กเพ็กครั้งนี้เป็นศึกใหญ่ เป็นการร่วมมือของซุนกวนและเล่าปี่ จึงได้ชัยชนะโจโฉ เหตุการณ์ไม่จบลงเพียงเท่านั้น ตอนหน้าสองก๊กนี้ก็จะหันหน้าเข้ามาห้ำหั่นกันต่อไป สามก๊กตอนที่ 13/4 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย